ข้าขออัญเชิญ องค์พระบรมผู้ทรงยังเบื้องบนพระเวระตนยังอุตราพระอีสานนะมายังเบื้องอีสานบุริมพิสถิตสถานพระอินทร์ทรงชัยพระอัคนีสถิตในทิสาคเนพระคันธกุเวททรงทักษิณาพระนิรติประดิษฐานนโหรดีทิสาปจิมมีพระพิรุณเทวาพายัพพระพายถ้าทรงแท่นชัยเบื้องล่างเป็นใหญ่พระยมติวดาพยมสมอันจืนติวดา
ศรัทธาที่พระองค์มีต่อพระตรีมูรติมหาเทพทั้งสามอันได้แก่ พระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหมา จะสามารถบันดาลสรรพสิ่งให้เกิดขึ้นและดับไปได้เด้ลูก และนี่ก็คือต้นเหตุของโศกนาฏกรรมแห่งความรัก ปาจิตอรพิม
ข้าพรหมทัตกำลังประกอบพิธีบูชาไฟศักดิ์สิทธิ์และถวายเครื่องสักการะเป็นพุทธบูชาเทวบูชาด้วยความศรัทธาที่ถือปฏิบัติมาแต่การก่อน ปุถุชนทั่วไปเชื่อว่าสักวันเทพเจ้าจะประทานสิ่งต่างๆให้ตามประสงค์ไม่ว่าสิ่งนั้นจะผิดหรือชอบก็ตาม
พี่ปาจิต พี่สัญญากับพิมได้ไหม ว่าพี่จะกลับไปยกขันหมากมาสู่ขอพิม
ได้จ้ะพี่สัญญา อรพิมยอดรักของพี่
ฝากเป็นเพลงให้ลอยแล่นลมไป ล่องลอยผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่นนานยังรัก เธอตราบนานอาสงไขยเวลา หากเพลงคิดถึงที่ปลิวไปในอากาศเพียงถ้ามันพลั้ง พลาดไปไม่พบ เธอ ให้บทเพลงนี้ ล่องลอยเรื่อยไปเสมอ รอสักวันที่เจอ คนที่เขา ต้องการ
มันนี่ มันนี่อรพิมไปกับข้า
ไม่
ฟังข้านะอรพิม ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่พมทัตอยากได้แล้วไม่ได้ หยุดเพ้อฝันหยุดรอคอยลมๆแรงๆได้แล้ว เจ้าจะต้องอภิเษกกับข้า
ไม่ ข้าขอวิงวอนต่อพระองค์ข้าไม่อาจแปรผันในความสัตย์ที่เคยให้ไว้กับพี่มาจิตได
หยุด
้
หยุดแม้แต่จะคิด ไม่มีทางข้าจะจองจำเจ้าในปราสาทแห่งนี้ไม่ให้พบเจอผู้ใดไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน ไม่ว่ากี่ร้อยกี่พันปีจนอสงไขยปี หากดอกบัวไม่ผุดขึ้นกลางสระบาลายหน้าปราสาทแห่งนี้ เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานกับความรักเหมือนไฟบรรลัยกัลป์ที่เผาใจข้าในตอนนี้
รักไม่มีวันตายแม้สิ้นลมหายใจ ก็เกี่ยวหัวใจเป็นสาย สวัสดถึงแม้โลกมาลายสายใยยังไม่ ขาดจะติดตามไป สุดฟ้า ดิน
กินซะอรพิมจะได้มีแรง กิน ข้าสั่งให้เจ้ากิน
ต่อให้ข้าจะต้องตายพระองค์ก็จะไม่มีวันที่ครอบครองหัวใจของข้า
เจ้าจะตายไม่ได้นะอรพิมเพราะเจ้าคือรักเดียวของข้า
เวลาจะพ้นไป เนิ่นนานเท่าไร รักยังคงอยู่เพื่อรอสักวัน จะเป็นรักแท้ ให้ใคร สักคน ฝากเป็นเพลงให้ลอยแล่นลมไป ล่องลอยผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่นนานยังรัก เธอตราบนานอาสงไขยเวลา แม้จะเนิ่นนานยังรัก เธอ ตราบนาน อาสงไขย เวลา